ก่อนออกเดินทางตั้งสติ ส่งจิตไปถึงพระยาครุฑ จะปลอดภัยทุกประการ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครุฑถึงแม้เป็นสัตว์หิมพานต์ แต่ไม่ใช่สัตว์สามัญธรรมดา เพราะพญาครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพเรียกว่าเทพเดรัจฉาน ซึ่งมีอำนาจเทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้า เป็นพาหนะของพระนารายณ์ อย่างหนึ่งในเมืองไทยเรานับถือว่า พระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพ เป็นองค์นารายณ์อวตารจึงมีการใช้ธงครุฑ และมีครุฑเป็นสัญลักษณ์ประจำแผ่นดิน สามารถพบเห็นรูปครุฑได้จากเอกสารต่างๆ ของทางราชการ และนับว่าเอกสารเหล่านั้น เป็นเอกสารศักดิ์สิทธิ์ หากราชการผู้ที่ทำหน้าที่ผู้ใด มีความสุจริตจงรักภักดีต่อแผ่นดิน องค์พระมหากษัตริย์และหน้าที่ของตน องค์พญาครุฑก็จะส่งพลังปกป้องให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่ นอกจากนี้ยังมีเกร็ดความเชื่อว่า หากที่ใดมีอาถรรพ์แรง ท่านก็ให้นำเอาตราครุฑไปติด จะทำให้อาถรรพ์นั้นเสื่อมสลายไปในที่สุด ตราครุฑล้างอาถรรพ์ได้ จึงเป็นที่เชื่อถือกันมาตลอด และได้รับความเคารพบูชาว่าเป็นของสูง เสมือนหนึ่งตัวแทนแห่งองค์พระประมุข ผู้ใดมีสัญลักษณ์ครุฑรูปครุฑบูชาไว้ย่อมได้อานิสงส์มาก อาทิ มีความเจริญแก่ตนเองและครอบครัวเป็นต้น ดังนี้แล้วครุฑจึงเป็นของสูงที่เราควรรู้ควรบูชาอย่างหนึ่ง คนโบราณมีความเชื่อสืบกันมาว่าครุฑ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง มหาอำนาจ อย่างเด็กผู้ใดที่เกิดมาแล้วมีลักษณะปากคล้ายพญาครุฑท่านว่า ผู้นั้นจะเป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิด ภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโต สมเด็จเจ้าแตงโมพระสังฆราชพระองค์หนึ่ง ท่านก็มีลักษณะปากดังครุฑ ปรากฏว่าเป็นผู้มีปัญญาดี และได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชในที่สุด เรื่องครุฑนี้คนโบราณจึงเชื่อถือกันมาก แม้เครื่องรางเกี่ยวกับครุฑก็เป็นเครื่องรางที่มีความหมายมีอานุภาพโดดเด่นหลายประการดังจะได้กล่าวต่อไป ครุฑนั้นเป็นเครื่องหมายของทางราชการอยู่แล้ว เอกสารทางราชการฉบับใดๆก็ล้วนต้องมีเครื่องหมายพญาครุฑประทับอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น แสดงให้เห็นว่าเป็นเครื่องสำคัญเป็นตราแผ่นดินเป็นตราของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เชื่อว่าหากข้าราชการผู้ใดให้ความเคารพนับถือในองค์พระยาครุฑ และซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนเอง ข้าราชการผู้นั้นจะมีความสุขความเจริญทั้งชีวิตและหน้าที่การงานสืบไป คุณไสยอันตรายใดๆก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ เพราะเครื่องหมายของพระยาครุฑนี้สำคัญมาก ผู้ที่รู้เขาจะไม่ข้ามไม่เหยียบย่ำ ไม่นำไว้ที่ปลายเท้าเลยเพราะเป็นของสูงของศักดิ์สิทธิ์ หากเคารพนับถือให้ดี อำนาจพระยาครุฑที่มีอยู่ในเอกสารราชการ จะคุ้มครองผู้นั้นไม่ให้มีวันอับจน แต่คนสมัยนี้ไม่ใคร่เชื่อถือกันเท่าใดนัก เรื่องพญาครุฑจึงดูล้าสมัยไปเสีย ไม่เหมือนในสมัยก่อน ที่ไหนว่ากันว่าผีแรงผีเฮี้ยนเอาตราพญาครุฑไปติดไว้ความอาถรรพ์ ของสถานที่นั้นๆก็จะหายไปในทันที อำนาจพระยาครุฑ สิทธิอำนาจของพระยาครุฑกายสิทธิ์ไม่มีผู้ใดสามารถฆ่าให้ตายได้ มีอายุยืนเสมือนว่าเป็นอมตะ นับเป็นเรื่องลี้ลับที่ผู้รู้พยายามค้นคว้าและเสาะหาที่มา แหล่งพลังงานอำนาจดังกล่าว จนเกิดการสร้างเครื่องรางต่างๆขึ้น อำนาจพระยาครุฑสามารถจำแนกได้ถึง8ประการ โดยนับเอาอำนาจหลักๆได้ดังนี้คือ 1. มหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด 2. สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ 3. เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน 4. ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยเป็นคงกระพัน 5. เป็นเมตตามหานิยม 6. นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ 7. ทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ 8. สัตว์ร้ายเขี้ยวงาสารพัดงูเงี้ยวเขี้ยวขอ อสรพิษไม่กล้ากล้ำกายเข้าใกล้ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พระยาครุฑเป็นที่สุด อำนาจพระยาครุฑยังมีมากกว่านี้อีกมาก แล้วแต่ท่านผู้ใดจะรู้จักใช้ในตำราทางไสยเวท พุทธาคม มีทั้งการใช้ยันครุฑ ให้ผลดีในทางคงกระพัน มีณพญาครุฑ ใช้ลงตบเข้าหน้าผากเป็นคงกระพันชาตรี กันเขี้ยวงาอสรพิษได้ ทั้งณพระยาครุฑนี้เมื่อประสิทธิ์ลงไปลงตัว คนผู้ใดแล้วยังสามารถทรหดอดทนเดินไกลไม่เหนื่อย เป็นวิชาตัวเบาชั้นยอด และเป็นเมตตามหานิยมชั้นสูงอีกด้วย ยังมีคาถาพระยาครุฑซึ่งเมื่อกล่าวพระคาถานี้งูพิษ รวมไปถึงตะขาบแมงป่องและสัตว์ร้ายต่างๆทั้งหลาย จะหลบหนีไปสิ้นโดยพระคาถาพญาครุฑของท่านว่าดังนี้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คารุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุโอมพยาครุฑ รุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณเมตตาณล้างอาถรรพ์ณเจริญณมั่นคงณอธิฐามิก่อนว่าพระคาถานี้ให้นมัสการพระรัตนตรัยเสียก่อน ด้วยนะโมสามจบและท่องพระคาถานี้ ก่อนออกเดินทางตั้งสติส่งจิตไปถึงพระยาครุฑจะปลอดภัยทุกประการ ครับท่านผู้ฟัง หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ต้องย้ำว่า เรื่องราวที่ได้เล่ามานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ